สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ สวัสดีนะครับ ยามกลางวันวันนี้นะครับ น้องก็จะมีนะครับพระปิดตารุ่นล้านรวยๆหรือรุ่นกนกข้างนะครับ รุ่นนี้นะฮะออกที่วัดนะฮะหรือสวนสงฆ์เกเปะสวนสงฆ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทฮะรุ่นนี้ก็มาร่วมบูรณะวัดกันนะครับนะใครชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ก็ EP นี้ก็จะเป็นรายการ EP อัปเดตรุ่นล้านรวยๆนะเป็น EP แรกนะครับ เดี๋ยวนี้ครับมาลองรับชมกันดูพี่ชายนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะไอเบอร์ผมกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันพี่ชายนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับมาอัปเดตกันต่อนะครับนะ รายการแรกครับขอนำเสนอเป็นองค์นี้พี่ชายนะครับมาเป็นพร้อมกับกล่องกำมะหยี่นะครับรายการนี้เป็นตะกั่วนะครับนี่ฮะรุ่นล้านรวยหลวงปู่ศิลานะครับนี่ นะฮะมาเป็นพร้อมกล่องกำมะหยี่รายการนี้จะเป็นจานมือนะครับจานมือไม่ได้หากันง่ายๆเลยพี่นะจานมือเดี๋ยวนี้ไม่ได้หากันง่ายๆแล้วเลข code number หมายเลข24ครับรายการที่สวยๆขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่700บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2รายการนี้ก็ต่อ9รอบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองสำริดสวยๆครับนะมีรอยจานมือด้านหลังนะครับเลข code number หมายเลข36รวมกันได้9ครับ รายการนี้รายการที่2นะครับนะรายการนี้ก็700บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชาย700บาทเช่นเดียวกันครับนะเป็นรายการนำเลิกทั้งหมดนะครับนี่เป็นรายการนำเลิกนะครับ ต่อมารายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับผิวออกลุ้งๆสวยๆเลยเลข code number 14ครับนะต่อ9รอบพี่ชายนะครับนี่รอยจานด้านหลังนะ มีรอยจานทุกองค์นะครับพี่ชายนะครับองค์ละ700บาทนะครับองค์ละ700บาทเท่านั้นครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยๆกันเลยครับ นี่ฮะ นะครับใครรับ3องค์นะครับแบ่งปันพี่ๆบางๆครับนะแบ่งปันพี่ๆบางๆเพียงแค่ 2,000 บาทพอนะ3องค์ 2,000 บาทพอฮะลดให้นะครับลดให้พี่ชายนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการในลุ้นนะครับเป็นรายการในลุ้นนะครับมาอัปเดตต่อนะครับนะสำหรับรายการที่3นะครับ รายการนี้นะครับนะนี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราอัปเดตกันหลาย EP หน่อยนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข15ครับ รายการนี้เป็นเนื้อฟ้าประพัดสอนโรยแบงค์เสกนะฮะตะกรุดทองทิพย์4ดอกกำไลทองทิพย์คู่นะครับนี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายรายการนี้นะครับ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับที่300บาท นี่ครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่300บาทเท่านั้นครับนี่ฮะพิเศษให้นะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะแจ้งเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่250บาทนะครับนะราคาจองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะเลข code number นะครับหมายเลข23ครับ23ครับพี่ชายนะครับนะ นี่ครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์4ดอกกำไลทองทิพย์คู่ฮะ รายการนี้ก็แบ่งปันที่300บาทครับพี่ชายนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เลข code number หมายเลข27รายการนี้เป็นเนื้อเหลืองบุษราคำนะครับโรยพลอยนพเก้าตะกรุดทองทิพย์4ดอกกำไลทองทิพย์คู่ครับ รายการนี้ก็แบ่งปันที่น้องครับ300บาทนะครับ300บาทพี่ชายตะกรุดจัดเต็มครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่7นะครับรายการที่7เลข code number หมายเลข8เลขรวยครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรเข้มโรยแบงค์เสกกำไลเงินคู่เลยกำไลเงินทองฮะ นี่ฮะ2กำไลเลยรายการนี้เอาไปพี่เลข8เหมือนกันนะเอาไปเพียงแค่300บาทเหมือนกัน300เหมือนกันนะฮะได้เลขสวยด้วยพี่ชายนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับรายการที่8นะครับ รายการที่8ครับโอ้โหมาเป็นรายการที่พี่ชายน่าจะเหลือเพียงอยู่แค่1องค์สุดท้ายแล้วนะ รายการนี้น่าจะเหลืออยู่แค่องค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะเลข code number นะครับองค์นี้นะครับหมายเลข24นะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการนี้ครับหุ้มแผ่นทองคำนะฮะ หุ้มแผ่นทองคำเปลวแท้นะครับนี่ รายการนี้องค์ top ๆเลยครับนะมีแค่1องค์สุดท้ายเลยพี่ชายรายการนี้เปิดแบ่งปันให้พี่นะครับที่ 1,000 นะครับองค์นี้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับใครไวใครได้ครับนะรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับนะตะกรุดทองทิพย์นะครับ9ดอกหน้ากากทองแดงหลังนะครับหลังเป็นตะกรุด3กษัตริย์เลข code number หมายเลข22ฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะฮะ350 บาทครับพี่ชายนะรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับกับรายการจัดเต็มอย่างนี้พี่นะเลข code number องค์นี้หมายเลข19ครับรายการนี้เป็นเนื้อมนต์สะกดทับองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับองค์นี้ขอ400บาทนะครับองค์นี้ขอ400บาทครับพี่ชายรายการที่11นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเนี่ยรายการถัดไปเป็นรายการที่11นี่ฮะ รายการที่11นะครับจะมาเป็นองค์นี้นะครับเป็นเนื้อ masterpiece สายรุ้งองค์เหลืองตะกรุดทองคำ2ดอกฮะ ตะกรุดทองทิพย์อีก2ดอกกำไลทองคำคู่นะครับรายการนี้นะฮะเปิดแบ่งปันให้พี่อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับกำไลทองคำคู่นะครับและก็ตะกรุดทองคำอีกคู่หนึ่งนะครับรายการนี้ฮะรายการที่11นะครับองค์นี้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่13เอ้ย12ฮะรายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อเทพเจ้านะครับสายฟ้าองค์ดำตะกรุดทองทิพย์9ดอกนะฮะกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดนะครับฝั่งเพชรเลข code number นะครับหมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวฮะ ใช่พี่หมายเลข6นะฮะตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่ที่400บาทนะครับนะ400บาทนะครับรายการนี้นะครับนะ รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวครับรายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece สายรุ้งองค์ดำตะกรุดทองคำ2ดอกกำไลทองคำคู่ นะครับสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรตะกรุดทองทิพย์2ดอกหลังฝังตะกรุดทองทิพย์อีก3เลข code number หมายเลข7ตัวเดียวครับรายการนี้ตะกรุดทองคำกำไลข้อมือทองคำฮะ รายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชาย 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทจบให้ครับพี่ชายนะครับรายการที่13เอ้ย12ฮะต่อมารายการที่13 7 8 9 10 11 12 13เมื่อกี้13ใช่ไหมพี่ต่อมารายการที่14ครับ รายการที่14รายการนี้เลข code number หมายเลข29นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนะครับ มนไพลีพินาศนะครับองค์แดงตะกรุดทองทิพย์9ดอกหลังปิดแผ่นทองคำเปลวเต็มแผ่นครับพี่ชายนี่ฮะ เลข code number 29พี่รายการนี้นะเอาไป380บาท380บาทพอครับพี่ชายรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้ก็ตะกรุดทองทิพย์9ดอกครับด้านหลังปิดทองด้านหลังเลข code number หมายเลข1ด้วยเมื่อกี้380บาทรายการนี้เลข code number หมายเลข1เลขแม่ทัพนะครับหมายเลข1เอาไป400บาทขอเพิ่มอีก20บาทพอพี่เอาไป400บาทจบให้ครับนะฮะแต่ถ้าคู่นี้ผมจัดโปรโมชั่นให้คู่นี้องค์ละ380กับองค์ละ400ถ้าพี่ยกคู่นี้ผมให้พิเศษครับผมให้พิเศษคู่นี้700ครับใครรับมาได้แจ้งได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่15นะครับรายการที่15นี่ครับรายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อมน ฟ้าประทานพรองค์ดำตะกรุดทองทิพย์9ดอก กำไลทองทิพย์คู่ฝังสะดือก้อนทองฮะจีวรสายสิญจน์เลข code number หมายเลข8เลขรวยครับรายการนี้ขอ400บาทเลขรวยพี่ขอ400บาทครับพี่ชายรายการที่15ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการที่16เลข code number หมายเลข19รายการนี้ฮะสวยๆเลยนะมวลสารแน่นๆเนื้อเทาผงธูปนะฮะ รายการนี้เอาไป240บาทนะครับ240บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่16นะครับต่อมารายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกครับเอาไป240บาทเช่นเดียวกันพี่นะเลข code number หมายเลข3 240บาทครับ ต่อมาครับรายการที่ 18 รายการนี้นะครับนะเลข code number 15 เนื้อเขียวมณีหยกโรยแบงค์เสกฝังหมุดนะครับ รายการนี้ก็240 บาทครับพี่ชายรายการที่ 18 นะครับ ต่อมารายการที่ 19 ครับ รายการที่ 19 เลข code number หมายเลข 26 รายการนี้เนื้อเทพเจ้าสายฟ้าองค์แดงนะครับ องค์ตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดครับ รายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับ 400 บาทนะครับ จัดเต็มวันนี้ขอ 400 บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่ 20 ครับ รายการนี้เลข code number หมายเลข 29 นะครับ เลข code number หมายเลข 29 รายการนี้เป็นเนื้อเทพมหานาที องค์ขาวตะกรุดทองทิพย์8ดอกกลายทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัด มือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดอีก3กษัตริย์ครับพี่ชายเลข code number หมายเลข 29นี่ฮะ รายการที่ 20นะพี่องค์นี้นะแบ่งปันเหมือนเดิมพี่ชาย450 บาทนะครับองค์นี้ 450 บาทนะครับมีแผ่นทองด้านหน้าเข้ามาพี่นะครับตะกรุด3กษัตริย์ด้านหลัง ต่อมาครับเป็นผมจับมานะครับไปจับมาอีกทีนึงนะปกตินะครับรุ่นนี้จะเป็นกล่องแดงนะครับจะเป็นลังน้ำเลิกส่วนนะผมจับมา2องค์มาท้ายคลิปนะฮะจับมา2องค์มาแบ่งปันพี่รายการนี้เป็นลังธรรมดานะครับนะผมได้มา2องค์จับมาให้พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสายรุ้งหน้ากากปีกเครื่องบินพี่นะครับเลข code number 14นะองค์นี้เอาไป250 บาทอันนี้ลังธรรมดานะพี่นะได้มา2องค์250 บาทพอนะครับต่อมาครับองค์หนึ่งพี่นะรายการสุดท้ายครับรายการ22รายการนี้นะครับเป็นตะกรุดนะฮะเหมือนคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับแต่รายการนี้เป็นทองแดงหน้ากากทองแดงเลข code number หมายเลข52รายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่250 บาทนะครับ250 บาทเท่านั้นนะฮะถูกใจปิดเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ